สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะมาพบกันกับพี่เอนะคะแล้วก็
เซลนิกครับผม
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับเราสองคนนะคะ ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ คุณลูกค้าคะวันนี้พี่เอแล้วก็น้องนิกนะคะ มีรถผู้บริหารมาแนะนำให้คุณลูกค้าได้ชมกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นรถอะไรคะ
วันนี้เป็น Camry ปี สองพันสิบห้า ครับ
ใช้แล้วนะคะ เนี่ยอยากจะบอกเลยว่าถ้ามือหนึ่งราคาเท่าไหร่น้องนิก
ล้านแปดครับ
โอ้โห อยากจะบอกเลยคุณลูกค้าค่ะแต่ว่าวันนี้นะ ไม่ต้องเอาไปเลยล้านแปดไม่ต้อง คุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายล้านแปดนะ วันนี้เราจ่ายเพียงแค่ ไม่ถึงเจ็ดแสนบาทเท่านั้นคุณลูกค้าค่ะได้ตัว Toyota Camry ไปเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้เลยค่ะ ข้างในนะหรูหรามากๆพี่อยากจะแนะนำข้างในเรามาดูข้างในกันก่อนดีกว่า อ่า อ่าเปิดข้างในเลย ดูก่อนอ่าน้องนิกดูหน่อยสิสตาร์ทมีเสียงหรือเปล่าสตาร์ทให้คุณลูกค้าดูหน่อย
ตอนนี้สตาร์ทอยู่
สตาร์ทแล้ว อุ้ยเห็นไหมพี่นึกว่ายังไม่สตาร์ทดูความสวยหรูหราของน้องก่อนนะคะ ดูเรามีระบบให้เรียบร้อยนะ ตรงนี้มีแท่นชาร์จให้แล้วเรียบร้อยตรงนี้เลย ชาร์จไฟได้นะคะ ข้างในก็เป็นสีเบจนะคะหรูหรามากๆ สไตล์ผู้บริหารต้องเป็นแบบนี้เลย นี่อ่ะต่อไปเรามาดูข้างหลังกันก่อนนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆ น้องนิกเปิดหน่อย เข้ามานั่งข้างหลังเลย เห็นไหมคะคุณลูกค้าคะกว้างขวางมากๆเลยนะคะ นี่เราเข้ามานั่งข้างในได้นะ ข้างในสามารถปรับเบาะหลังได้ด้วยนะ อ่าแล้วดูดูข้างหลังก่อนนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กว้างมากๆเลยทีเดียวเห็นไหมเอ่ยขนของเก็บของได้เยอะแยะเนาะอย่างผู้บริหารส่วนมากจะเป็นพวกเอกสารเนาะอ่าอันนี้คุ้มมาก คุณลูกค้าขาได้ไปในราคานี้ถือว่าคุ้มมากจริงๆเลย ลูกค้าดูข้างในเขาแต่งมาสวยมากๆนะจ๊ะเออเบาะนงเบาะนั่งนะ เรามีมาแบบว่าสีสวยนะ สวยมากหรูหราหมาเห่า คุณลูกค้าคะผ่อน รถคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะ สามพัน นิดๆเท่านั้นเองคุณลูกค้าคะอยากได้รถสวยๆรถดีๆแบบนี้นะ ต้องรีบทักเข้ามาหาพี่เอเลย พี่เอกับน้องนิกนะคะ เปิดโปรจองอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ คุณลูกค้าคะเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะอยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้รถดีๆรถสวยๆแบบนี้เอาไปใช้งานเนาะถือว่ามันคุ้มค่ามากๆเลย ตัวนี้ยังเป็นตัวไฮบริดอีกด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเห็นไหมเอ่ยใช้เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ยิ่งถ้าเป็นข้าราชการนะคะ ใช้ใบรับรองเงินเดือนเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็บัตรข้าราชการออกรถได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะวันเดียวเราอนุมัติแน่นอน อยากได้รถไวรถสวยรถดีนะคะ ต้องทักเข้ามาหาพี่เอแล้วก็
น้องนิกครับผม
ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะของพี่เอนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก ห้า หก ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก ห้า หก ค่ะ โทรเข้ามาปรึกษากับพี่เอก่อนได้เลย อยากแนะนำพวกข้าราชการเนาะได้รถไวแน่นอนวันเดียวเราอนุมัติเลยค่ะ คุณลูกค้าคะได้รับรถกลับบ้านแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถมือสองอย่าลืม สมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ถ้าไงวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย